สวัสดีค่ะผู้เรียนวันนี้ก็เป็นโอกาสดีมากนะคะเราจะได้มาเรียนรู้อีกหนึ่งบทเรียนนะคะในส่วนของภูมิปัญญาไทยที่ใช้ในการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุนะคะสำหรับผู้ดูแลผู้สูงอายุนะคะกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากนะคะแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ผสมผสานนะคะภูมิปัญญาไทยให้เข้ากับบริบทของสังคมปัจจุบันนะคะเพราะเดิมเนี่ยนะคะบ้านเราจะมีคลองมีหนองมีน้ำเยอะมากนะคะแล้วเราก็จะพบว่าการที่ผู้สูงอายุเนี่ยได้อยู่ใกล้น้ำนะคะนอกจากเพิ่มความสดชื่นแล้วน้ำเนี่ยจะเป็นตัวนะคะช่วยปรับสมดุลของร่างกายนะคะเราก็จะมีการประยุกต์ในเรื่องของน้ำตอนนี้เราไม่ได้มาทำธาราบำบัดนะคะแต่เราจะมีการออกกำลังกายในน้ำซึ่งการออกกำลังกายชนิดนี้นะคะจะช่วยปรับความสมดุลแล้วก็ช่วยฟื้นฟูสุขภาพร่างกายนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยครูก็ยินดีมากเลยนะคะเราจะได้มาเรียนรู้กับครูผู้เชี่ยวชาญอีกท่านหนึ่งนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะนำพวกเรามาเรียนรู้จากครูนะคะคุณครูคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ขออนุญาตให้คุณครูช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะว่าเป็นใครคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ไหนกันค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมอภิวัฒน์ ชลุมวลชื่อเล่นชื่อคุโก้นะครับ ตอนนี้ผมก็ประจำศูนย์ที่สถาพรนะครับ ที่มาช่วยงานของทางเทศบาลที่ให้ความรู้เกี่ยวกับผู้สูงอายุนะครับ ในในเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายในน้ำและฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายในน้ำของผู้สูงอายุของเราครับ
ค่ะวันนี้เนี่ยเรายังมีอาจารย์ที่เป็นวิทยากรอีกท่านหนึ่งคะเดี๋ยวขอเชิญอาจารย์ที่สนใจในเรื่องของการออกกำลังกายในน้ำนะคะซึ่งเป็นวิทยากรภาคสนามของเราค่ะเชิญอาจารย์แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อศิมิรันเนืองใจนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพค่ะ ก็มาจากเอ่อสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยค่ะ
ค่ะซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราก็จะพบว่าการออกกำลังกายในน้ำเนี่ยเอ๊ะผู้สูงอายุทำได้หรือเปล่าใช่ไหมคะ
อืม
มีข้อจำกัดข้อบ่งชี้อย่างไรอยากให้อาจารย์ช่วยเล่านิดนึงค่ะ
ใช่ครับ เบื้องต้นการออกกำลังกายในน้ำก็เราเริ่มจากส่งเสริมผู้สูงอายุให้ออกกำลังกายส่วนใหญ่ผู้สูงอายุนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นค่อนข้างที่จะไม่แข็งแรงกล้ามเนื้ออ่อนแรง ไขข้อเสื่อมอะไรพวกนี้ครับ เราก็เลยมีโครงการคิดขึ้นมาว่าเราจะฟื้นฟูกับบุคลากรหรือผู้สูงอายุของตำบลบึงยี่ถั่วของเรายังไงดีครับ เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเราควรที่จะจัดกิจกรรมให้ผู้สูงอายุมาออกกำลังกายกันดีไหม แล้วเราจะทำกันยังไงดีล่ะ เราก็เลยคิดว่าเออเบื้องต้นเราอาจจะมีอุปกรณ์หรือแนะนำวิธีการออกกำลังกายที่ถูกต้อง และช่วยสอนว่ายน้ำไปในตัวด้วย เพราะพื้นที่ของเราจะอยู่ใกล้น้ำหนองคลองบึงอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนของการออกกำลังกายก็จะส่งผลต่อการมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็การดำรงชีวิตที่ดีขึ้นของผู้สูงอายุของตัวเองด้วยครับ
ค่ะนะคะ คุณซิมิลันมีข้อคำถามอะไรซึ่งเตรียมมา
ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ การออกกำลังกายในน้ำอย่างที่คุณครูโก้เนาะ
ครับ ครับ
อ่าบอกมาว่าส่วนใหญ่ที่ผู้สูงอายุเนี่ยมีปัญหาเรื่องอะไรนะกระดูกเสื่อมใช่ไหมคะ
กระดูกเสื่อม
ซึ่งปกติเนี่ยจะไปทำกิจกรรมอื่นที่หนักๆไม่ค่อยได้เนาะดังนั้นในน้ำเนี่ยก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจ
ใช่ครับ
เพราะว่าแรง
ลดแรงกระแทก
อ่าลดแรง
ใช่
ใช่ไหมคะ
กระแทกใช่ก็คือแรงแรงดันน้ำเนี่ยจะช่วย
ครับผม
support ใช่ไหมคะแรงลอยตัวของน้ำจะช่วย
ใช่ครับผม
support ทำให้ในการเคลื่อนไหวในน้ำเนี่ยผู้สูงอายุไม่ได้ออกแรงมากนะคะอืมใช่ไหมคะ
อือฮึใช่ครับใช่ครับผม
อันนี้เนี่ยมีงานวิจัยนะคะคุณครูบอกว่าการออกกำลังกายในน้ำเนี่ยจะช่วยแก้ไขปัญหาโรคข้อเข่าเสื่อม
อืม
ใช่ครับผม
ช่วยได้ยังไงอยากให้คุณครูช่วยอธิบายแล้วก็ช่วยบอกท่าไหนที่ที่จำเป็นนะคะ
อ่า นะครับ การออกกำลังกายในน้ำในเกี่ยวกับเรื่องพวกไขข้อเสื่อม หรือกล้ามเนื้อมัดต่าง ๆ ที่มันอ่อนแรงนะครับ เราต้องเจาะจงการว่ายน้ำหรือออกกำลังกายในน้ำ มันจะ support ในเรื่องของการกระแทก หรือ support ในการทรงตัวในน้ำ เพราะการออกกำลังกายในน้ำจะเป็นวิธีทางเลือกที่ดีกว่าการออกกำลังกายอย่างอื่น อย่างเช่นพวกโยคะ เต้น line dance กิจกรรมแอโรบิกก็เป็นเรื่องที่ดีครับ แต่พอเราอายุมากขึ้น ผมแนะนำว่าเราอาจจะมีการเสื่อม เสื่อมถอยของสมรรถภาพของร่างกายนะครับ ก็เลยมาออกกำลังกายในน้ำปุ๊บ เราจะส่งเสริมเกี่ยวกับข้อกระดูกเชิงกราน เราจะส่งผลให้พวกข้อต่อกล้ามเนื้อมัดเล็กต่างๆครับ พอมาออกกำลังกายทำงานได้ดีขึ้นครับผม
ทำงานได้ ค่ะอันนี้เนี่ยคุณครูกำลังจะสื่อว่าการออกกำลังกายชนิดอื่นเนี่ยก็ดีแต่ว่าการออกกำลังกายในน้ำเนี่ยเหมาะสำหรับผู้ผู้สูงอายุเพราะว่าช่วยพยุงร่างกายของผู้สูงอายุในขณะที่ออกกำลังกายแล้วก็ช่วยรักษาสมดุลใช่ไหมคะแล้วเมื่อกี้เนี่ยครูโก้เชื่อมโยงได้เข้ากับบริบทบ้านเรามากเลยค่ะบ้านเรามีลำธารหนองน้ำคลองบึง
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม อ๋อ ครับผม
ซึ่งมีโอกาสที่จะไปหาตกน้ำหรือน้ำท่วมการออกกำลังกายในน้ำเนี่ยจะเป็นการเตรียมร่างกายเพื่อที่จะไปสู่การว่ายน้ำต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ใช่ครับถูกต้องครับผม
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นเป็นจุดหนึ่งซึ่งสะท้อนถึงบริบทแล้วก็ภูมิปัญญาที่เกิดจากบ้านเราใช่ไหมคะ
ครับผม
อยากจะขอให้ครูโก้ค่ะช่วยเล่านิดนึงว่าหลักการที่สำคัญของการออกกำลังกายในน้ำค่ะในเรื่องของการเตรียมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตรียมคนนะคะการเตรียมผู้สูงอายุการเตรียมสิ่งแวดล้อม
ครับผม
จะเป็นเรื่องของสระน้ำเป็นเรื่องของน้ำแล้วก็เป็นเรื่องของชุดเสื้อผ้าหรือผู้สูงอายุบางท่านเนี่ยค่ะท่านมีปัญหาเรื่องของกั้นปัสสาวะไม่ได้จะสามารถออกกำลังกายในน้ำได้ไหมนะคะ
อือฮึ ครับ อือฮึ อือฮึ ครับผม
ขอบคุณค่ะ
อันดับแรกเราก็ เราก็ไม่ได้คิดว่า ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีคนมาเรียนเยอะไหม แต่พอเราประกาศออกไปปุ๊บ ผู้สูงอายุให้ความสนใจมากเป็นพิเศษ
อ่า
แล้วก็บอกกันต่อๆกันไปว่าเนี่ยมีกิจกรรม ในน้ำเขาก็เลยชวนกันมาเล่น เบื้องต้นเราก็ไม่ได้คิดว่าจะทำอะไรแบบคนเยอะอะไร แต่มันเกินคาด เพราะว่าหนึ่ง การเรียนว่ายน้ำทำให้ มาเจอผู้คนเขารู้สึกผ่อนคลาย สร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ บางคนว่ายน้ำไม่เป็น พอมาเรียนสัก สิบ ชั่วโมง สิบเอ็ด สิบสอง ชั่วโมง ก็เริ่มว่ายน้ำเป็น บางคนคุณยายอายุ แปดสิบห้า คนหนึ่งไม่เคยว่ายน้ำ มาเรียนกับผม ปรากฏว่าว่ายน้ำเป็นครับ อันดับแรกเราก็พายืดยืดเหยียดกล้ามเนื้อ แล้วก็จะมีออกกำลังกายด้วย ท่าทางต่างๆ
หัวใจหรือว่าหลักการของการเตรียมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ
ครับผม การเตรียมความพร้อมของการ ออกกำลังกายในน้ำก็มีไม่เยอะมากครับ ง่ายๆ สบายๆครับ ก็ เตรียมความพร้อมมาเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำ มาแกว่งขาเล่นริมสระ แล้วก็ส่วนตัวผมเองก็พอถึงเวลาผมก็จะพานักเรียนหรือผู้สูงอายุของผมเนี่ยครับ มา stretching ประมาณ สิบห้า นาที หลังจากนั้นก็จะมีการเข้า อุปกรณ์อีก สิบห้า นาทีครับ แล้วก็ จบด้วยการ กายบริหาร และสุดท้ายก็จะมี relax ผ่อนคลาย ให้เล่น relax สบายๆ ด้วยการว่ายน้ำหรืออาจจะเติมพิเศษเป็นรายบุคคล บางคนว่ายน้ำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะ สอนว่าควรทำอย่างนี้ว่ายอย่างนี้ แล้วก็บางคนมีอาจเข่าเสื่อมบ้างอะไรบ้าง เราก็จะแนะนำเป็นรายบุคคลไปเป็นเคสๆไปอย่างเงี้ยครับผม
ในท่าเตรียมเนี่ย ระยะเวลาที่เราใช้ในการเตรียมสักประมาณกี่นาทีถึงจะพอดีกับผู้สูงอายุคะคุณครู
ขั้นเตรียมใช่ไหมครับ ขั้นเตรียมผมแนะนำประมาณ
ค่ะ
สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีกำลังพอดีครับผม
ค่ะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เราเน้นเป็นท่า
ครับผม
stretching หรือว่ายืดเหยียดใช่ไหมคะ
ครับผม
ยืดเหยียดในส่วนต่างๆในส่วนแขนขา
ครับ ตั้งไล่ตั้งแต่ศีรษะ ศีรษะลงมา
อืม
หัวไหล่ หัวไหล่ลงมา แขน ขา เข่า ข้อเท้า สุดท้ายก็ยืดเหยียดปลายเท้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นท่าเตรียมพอหลังจากที่เตรียมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีการประเมินความพร้อมของผู้สูงอายุก่อนที่จะลงสระใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับผม ครับผม
คุณครูใช้ หลักการอะไรในการประเมินก่อนที่จะลงสระบ้างคะ
การประเมินก็ดูความพร้อมจากตัวนักเรียนเองว่ามีความพร้อมขนาดไหน เราจะ อาจจะกิจกรรมนำ นำเข้าสู่เรียนก็คือขยับแข้งขยับขา กระโดดตบ ตบมือใต้วางขวาดูความพร้อมสีหน้า หรือใช้วิธีการซักถามว่า คุณป้าวันนี้โอเคสบายดีนะครับ เราพร้อมที่จะ ไปต่อกันหรือยังอะไรหรือยัง เราจะ ใช้การสอบถามกันมากกว่าเงี้ยครับผม
ค่ะอันนี้เนี่ยก็เป็นการสร้างสัมพันธภาพด้วยนะคะซึ่งการพูดคุยเนี่ยก็จะทำให้ให้ครูโก้เนี่ยทราบว่าวันนี้คุณป้าพร้อมไหมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยสภาพร่างกายสภาพจิตใจเป็นอย่างไรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม
ในในส่วนของการขั้นเตรียมเนี่ยเราผ่านไปละในส่วนของขั้นเตรียมคราวนี้ไปขั้นของการออกกำลังกายในน้ำ
ครับผม
อยากจะขออนุญาตเรียนถามครูโก้นิดนึงว่าจะมีสองกลุ่มเนาะกลุ่มผู้สูงอายุที่ท่านอยากมาออกกำลังกายโดยที่ไม่มีโรคประจำตัวหรือ
ครับผม อือฮึ
ไม่ได้ต้องการฟื้นฟูสุขภาพแต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มที่ใช้การออกกำลังกายในน้ำเป็นเหมือนเป็นการบำบัด
ครับผม ครับผม
ใช่ไหมคะ สองกลุ่มนี้มีความต่างกันอย่างไรอยากให้ครูโก้เล่าให้ฟังค่ะ
กลุ่มที่ หนึ่ง ผมต้องเรียนว่ากลุ่มที่ว่ายน้ำเป็นแล้วหรือไม่มีโรคประจำตัว เขาก็จะมา อาจอยากออกกำลังกายวัยเกษียณ
ค่ะ
คนวัยเกษียณก็อยากจะออกจากบ้านมาเจอเพื่อนๆ มาออกกำลังกายคลายเครียด
ค่ะ
ขยับร่างกายอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีของคนที่อยากจะมาออกกำลังกาย สร้างเสริมสุขภาพให้ตัวเองมีสุขภาพจิตแจ่มใสที่ดีครับ
ค่ะ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มผู้ที่มี
ค่ะอาจจะต้องการมาฟื้นฟูสุขภาพนะคะหลังจากที่มีการเจ็บป่วยแล้วก็อาการเจ็บป่วยเฉียบพลันนั้นหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะ ครับก็จะเป็นการส่งต่อของด้านของทางตัวคุณหมอส่งมาถึงผม
ใช่ค่ะ
ว่าผมเคยเจอเคสหนึ่งเคสที่ปวดหลัง
ค่ะ
ที่กระดูกเชิงกรานเดินไม่ค่อยได้
ค่ะ
เจ็บนั่งนานไม่ได้อะไรไม่ได้ เขาบอกครูครูโก้ผมต้องทำยังไงเนี่ย
ค่ะ
ผมถึงจะหาย ผมก็แนะนำเนี่ยพี่ก็ออกมามาออกกำลังกายกับผมนะ ออกถ้าการว่ายน้ำผมก็ให้ออกกำลังกายด้านด้านขากับหัวไหล่อย่างเงี้ยครับ อยู่กับผมประมาณเดือนกว่าๆปรากฏว่าหลังหายไปหาหมอ หมอบอกว่าร่างกายแข็งแรงแล้วไปทำอะไรมาเขาบอกหมอมาแบบมาออกกำลังกายที่เนี่ยออกกำลังกายในน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ฟังแล้วก็ดีใจเหมือนกันครับผม
ค่ะอันนี้เนี่ยจะเห็นว่าในส่วนของกลุ่มที่ต้องการฟื้นฟูสุขภาพแล้วก็มีโรคเนี่ยเราก็จะต้องใช้ข้อแนะนำเป็นพิเศษใช่ไหมคะมากกว่ากลุ่มที่มาเพื่อ
ครับ ใช่ครับ
healthy นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ